พบกันเช่นเคย ทุกวันพุธ ฉลาดสุดขั้วชุดเกมซ่าท้ากึ๋นสุดสร้างสรรค์ สุดหรรษา หาสุดกึ๋น
สนับสนุนรายการโดย Isuzu Mu 7 Choice โวทาเรนอิมัลเจล ออกฤทธิ์ตรงจุดอักเสบของกล้ามเนื้อหลังและไหล่ฮอลคูลสูตรใหม่ เพิ่ม cooling crystal
ขอนำทุกท่านเข้าสู่คาโซเทโชเกมซ่าท้ากึ๋นสุดยอดเกมสมานฉันท์สร้างสรรค์ปัญญาพบกับผู้เข้าแข่งขันจากทางบ้านทั้งหมด 29 ทีม ที่จะมาชิงเงินรางวัล 2 ล้านเยนเราพบกับโชว์สุดอลังการสุดสร้างสรรค์จากพวกเขาก่อนอื่นพบกับกรรมการทั้ง 5 ท่านของเราก่อนนะครับ ท่านแรกนักกีฬาเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกที่โตเกียวคุณเคนจิโอคิวาระ คุณยูโกะโอกุระนักแสดงดาวรุ่ง คุณโชไอกาวะนักแสดงชื่อดัง คุณอาซึโกะทาคาฮาตะนักแสดงสาว คุณสุรุทาโร่คาตาโอกะนักแสดงมากฝีมือ รวมทั้งหมด 5 ท่านด้วยกันครับและมาถึงตัวกระผมวันนี้แปลงร่างเป็นธงปลาคาร์ฟนะครับกระผมโทชิโกโฮริผู้ประกาศข่าวสถานีทีวีในงาตะครับและถึงเวลาที่จะพบกับ2พิธีกรคู่ขวัญประจำรายการของเรา กินจัง และ ชินโก จัง
อ่า
<laughs>
<laughs> โอ้ย
อ่ะเอ้ย
นี่ไง
อ่ะนี่อ่ะ
สวัสดีครับกระผม มาสึซากาไดสุเกะครับ
ผมอิจิโร่ครับ
วันนี้ก็ได้สนุกสนานเบิกบานกันอีกเช่นเคยนะ
ใช่ครับครับโชว์แรกของเราตกปลาคาสึโอะครับ
เริ่มกันเลย ไป
ตกปลาเข้าสู่ออกกัน เย้ เฮ้ยเย้เฮ้ย เฮ้ย
วันนี้ ได้ปลาเพียบเลย นี่ไง
โอ้โหมา
มาแล้วครับคะแนน
โอ้ยมาผ่านแล้ว
ชโย
โบกดีๆนะโดนหน้าปู เดโอ้ยตาย
ยินดีด้วยนะผ่านแล้วนะ
ผ่านแล้วผ่าน
ขอบคุณมากครับ
น่ารักเฮ้ย
สุดยอด ที่เราโยนกันมันอะไร
รองเท้าแตะครับรองเท้าแตะ
อ๋อรองเท้าแตะ โอ้จริงด้วยรองเท้าแตะนี่เองอ่ะแล้วทำยังไงอ่ะนะ
ก็เอาเท้าสอดเข้าไปแล้วก็เตะแบบนี้
ฟับ
นี่เลย
เฉียวหน้าไปนิดเดียว
และทีมต่อไปที่จะอยู่รออยู่ข้างหลังล่ะ โถ่เอ้ยโดดจังๆเลยนะครับ ปลาคาซึโอะ
ครับดีใจด้วยนะครับ
ยินดีด้วยนะครับ
ลูกหลานเนี่ย
พบกับโชว์ต่อไปชื่อว่าข้าวกล่องแสนสนุก
ทำข้าวกล่องกันดีกว่า หน่อไม้ฝรั่ง
เอาค่ะหน่อไม้ฝรั่งมาแล้ว
เอาเร็วเข้าเอาไส้กรอก
ไส้กรอก มาเอามา
เอาไส้กรอก
เอาเร็วเร็ว
เอาเนื้อแฮมเบอร์เกอร์ เนื้อแฮมเบอร์เกอร์
ต่อไปเร็ว
เอาไข่ดาว ต้องอร่อยแน่นอนต้องอร่อยแน่นอนต้องอร่อยแน่นอน หัวเธอนิบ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 
หัวเธอนิบ
ต้องอร่อยแน่นอนต้องอร่อยแน่นอน
ต้องอร่อยแน่นอน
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 ต้องอร่อยแน่นอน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 
ต้องอร่อยแน่นอน
ต้องอร่อยแน่นอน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 
อ้าว
เดินทางกันเลย
โอ้มาชึกชักชึกชัก โอ้ยมีปูนปูนด้วยนี่ไง
มาแล้วครับ
มาแล้วครับมาเลยไปแล้ว สุดยอด เคยกินข้าวกล่องแบบนี้ไหม
ไม่เคยเลยครับ
คุณแม่เคยทำให้ทานด้วย
ค่ะคุณแม่เคยทำให้
โอ้ดีจังเลยแหมคุณแม่เคยทำให้คนอื่นทานไหม
อย่างตอนไปทัศนศึกษาคุณแม่ก็เคยทำข้าวกล่องรูปปลาคาร์ฟไต่น้ำตก
โอ้โหปลาคาร์ฟไต่น้ำตกอลังการมาก
แล้วหนูล่ะคุณแม่เคยทำข้าวกล่องรูปรถไฟให้มา
ไม่เคยเลยอะค่ะ
อ้าว
สงสัยคุณแม่จะยุ่งละมั้งงั้นไม่ต้องเสียใจนะน้องนะ นะไม่ต้องเสียใจ
กรรมการว่าไงอ่ะ
แล้วไอเดียนี้เนี่ยอยากรู้ว่าใครเป็นคนคิดครับ
คุณแม่กับคุณพ่อค่ะ
โอ้เพลงที่ร้องก็สนุกดีเธอนิฟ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 แค่นั้นว่าเธอนิฟก็สนุกได้เหมือนกันนะ
มาดีใจที่ได้เห็นรอยยิ้มของทั้งสามสาวน้อยนะจ๊ะ ยินดีด้วย
ยินดีด้วยนะครับ
เกมซ่าท้าเปิดเทอมชวนน้องๆร่วมสนุกเลือกโชว์ที่ชอบพร้อมบอกเหตุผลแล้วส่ง SMS มาที่ 4111944 เหตุผลที่ถูกใจกรรมการลุ้นรับ New iPad สัปดาห์ละ 1 รางวัลถึง 20 มิถุนายนนี้ พักกันก่อนสักครู่แล้วกลับมาชมโชว์ซ่าๆกันต่อนะคะ
คาโซไทโชเกมซ่าท้ากึ๋น
ไปที่โชว์ต่อไปกันเลยครับเล่นละครเพลงด้วยหางครับ
เอาละครับจบแล้วครับ
คะแนนมาแล้วครับ
มาคะแนนผ่านแล้วนี่
ผ่านครับ
ผ่านแล้วจ้ะ
ผ่านแล้วนะ
มา เอ๊
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เห็นว่ามีคุณครูอยู่ข้างหลังด้วยใช่ไหมล่ะลูกนะ
ค่ะ
คุณครูคือท่านไหนเอ่ย
คุณครูเหรอครับ แต่เป็นท่านนี้แน่ๆเลยครับเนี่ย
นี่ไงคุณครูเคยมีแอบแตะอังนักเรียนบ้างไหมอะฮะว่าไง
โอ้ยไม่มีเลยล่ะค่ะ
อ๋อเหรอ
ไม่เคยมีเลยอ่ะ
คุณครูนะคงจะต้องระวังหน้าดู
ครับต้องระวังตัวสุดๆเลยครับ
ดีแล้วแล้วสมัยคุณล่ะเป็นยังไง
โอ้สมัยนั้นเหรอก็มีบ่อยเลยครับ
อ้าวนี่ไงนี่ไง
มีบ่อยเลยล่ะครับ
นี่ไง
แล้วก็ค่อยมาขอโทษทีหลัง แล้วก็ออกมาขอโทษนักเรียนแถมบีบน้ำตาขอโทษด้วยนะเพราะผมจริงๆก็โมโหนะแต่ก็เข้าไปกอดสมัยนั้นมันโอ้ยมันมีจริงๆนะครับจะบอก
สุดยอดสุดยอด สุดยอดเลยนะเอาคุณโชว์เป็นไงบ้างครับฮะ
ดูแล้วน่ารักดีนะครับ ทุกคนทำท่าเหมือนหางแมวสะบัดนะ แสดงว่าต้องซ้อมกันมาอย่างดีเลยถึงได้พร้อมเพรียงขนาดนี้พี่โชชอบครับ
มาครับ ผลจากการฝึกฝนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อย่างตอนที่หางมันยกขึ้นยกลงนะมันเหมือนหางแมวจริงๆเลยนะคะ
นะฮะ อ๋อเลย
ไหนใครอยู่ข้างบนคะคนไหนคะอยากรู้จังเลย
เอาคน
เอา
ค่ะ
ไหนคนไหน
คนนี้ครับ
อ๋อ
อ๋อคนนี้เหรอปรบมือให้สองคนนี้หน่อยเอา
เหมือนมากๆเลยนะคะ
อ๋อ
ชอบเจ้าตัวบนสองตัวที่สุดเลยค่ะฉันน่ะเก่งมากเลย
ดีใจด้วยน
นี่
ค่ะ
สุดยอดเลยเฮ้ยชินโกจัง
ะ เดี๋ยวจิตใจด้วยเดี๋ยวโทษสิ
อุตส่าห์ชมเนี่ยไม่คิดจะขอบคุณหน่อยไงฮะไม่ดีใจเลยไงเนี่ยขอบคุณเขาหน่อยเอาอ้วนเอาหน่อยนี่เป็นแหมสุดยอด
ใช่นั่นสิ นะ ขอบคุณหน่อยขอบคุณหน่อย นะเอาเลยโอ้มาก่อนเถอะโอ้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 
โอ้ตายตาย
อะอะอะ
เหมือนถูกบังคับ
อะอะ
<laughs> โอ้ยเป็นภาพที่น่าประทับใจจริงๆครับอ้าวยินดีด้วยนะครับ
โอ้โห ยินดีด้วยนะครับ โชว์ต่อไปนะครับแข่งวิ่งข้ามรั้ว110
เอา
เมตรครับผม
ดิ
นักกีฬา เอาที่ไป
โอ้โห มาแล้วโอ้เล่นกันอย่างนี้ เอา ยังไงอะเอามาไวไปไวเอา
ชโยได้เหรียญทองแล้ว
โอ้โห สุดยอดสุดยอดเลยครับโอ้เต็มเลยเต็มเต็มมาเลยเอ้ยเปิดซิงวันนี้เต็ม
ผ่านครับ โอ้โห เป็นไปได้ โอ้โหได้คะแนน20คะแนนเต็มเลยไม่เลวเลยนะเนี่ย
เป็นไปแล้ว สุดยอด
ได้20คะแนนเต็ม ง่ายๆแบบนี้เลยอ่ะ
โอ้ย
เป็นไง
เออ
ขอบคุณมากเลยครับ
เราเคยวิ่งข้ามรั้วไหม
โอ้ยก็ต้องเคย อยู่แล้วใช่ไหมล่ะฮะใช่ไหม
เคยแข่งที่โรงเรียนครับ
มาตอนแรกนึกว่าไม่ผ่านซะแล้วนะ
นี่แหละประทับใจคนดูล่ะเราไม่ได้แค่วิ่งอย่างเดียวนะแต่ต้องกระโดดด้วยอ่ะ
ครับ
นั่นถูกต้อง
ใช่ ใช่แล้วครับ
มา
ใช่จริงๆด้วย
เอาเบลอได้คะแนนเต็มปกติเขาต้องกระโดดตัวลอยกันแล้ว
นั่นสิ
แต่ว่าผู้เข้าแข่งขันเดี๋ยวนี้นะไม่ค่อยดีใจกันสักเท่าไหร่นะเอาใหม่ดิ20เต็มเอาลองดิลองดิเอา20เต็ม
มา
โอ้
โอ้ย
โห
ไอ้นี่ก็มาเหมือนถูกบังคับ
ไอ้ท่าเมื่อกี้เนี่ยเหมือนคุณแม่เจอหนูและกระโดดตกใจยังไงอย่างนั้นเลยนะครับผมว่า
<laughs> แม่จริงๆเลย เอ๊ะ หรือว่าเราแอบเลี้ยงหนูไว้ในบ้าน
ผมเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์ด้วย
โอ้โห
เห็นไหมเล่ากะแล้วเชียวท่อแม่นไหมล่ะครับ
นี่ไง โอ้สุดยอดเลย ยินดีด้วยนะ
ยินดีด้วยนะคร
ผ่านเข้ารอบัไป
บ โชว์ต่อไปชื่อว่าปั้นถ้วยน้ำชาครับ
อ้าวเฮ้ยนี่มันนักแสดงอาชีพนี่
คุณพ่อคะ ขอบคุณมากนะคะที่เลี้ยงหนูมาจนโต
เออเอา
ลิเอะจะออกเรือนแล้วนะคะ
เออโชคดีนะลูก
คุณพ่อคะ
เอ
วันนี้
อ
หนูจะปั้นถ้วยเซรามิกคุณพ่อมาช่วยหนูด้วยนะคะได้โปรดเถอะค่ะมาช่วยหนูหน่อยค่ะ
เอา โอเคได้เลยเอาลุย เออ ให้ไวให้ไว เอาพร้อมๆกันนะ
เอาเฮ้ย
เริ่มเลยนะคะ1 2 3
เอา
เออเอา โอ้ตายแล้วนี่ไม่โชว์จะดีกว่านะโอ้ตายแล้ว
คุณพ่อออกแรงหน่อยนะคะ
โอ้ตาย
เต็มที่อยู่แล้วลูกเอ้ย
ย้วย
ออกแรงอีกหน่อยค่ะ
เอา
ลดพุงลดพุงก็ทำอยู่ได้ไง
เอาเข้าไป
ออกแรงปั้นปั้นปั้นให้เป็นรูป
พอมายอมแพ้แกหรอก
ให้เป็นรูปหน่อยค่ะ
เออเอาดีๆนะอย่าทุเรศทุรังเอ้ย
ปั้น
เอาได้เลย
ปั้ น
โอ้ยตายแล้ว
เอา
ปั้น
ได้เลยเอา
เป็นยังไงแล้วนั่นน่ะ
ปั้นถ้วยเสร็จแล้วล่ะค่ะ
โอ้ตายแล้ว
สวยไหมล่ะครับคุณผู้ชม
โอ้ยไม่ปั่นจะดีกว่าแบบนี้อ้าวคะแนนมาแล้วไล่ๆมันไปพ้นๆนาที
มา ผ่านครั
ผ่านแล้วผ่าน
บ
ไปให้รวดเร็วเลยคล่องแคล่วว่องไว
เยี่ยมครับ
เร็ว
มาเลยครับมาเลยครับ
ไป
พ่อครับมาทางนี้เร็ว
โอ้โห
รู้นะรู้นะ
มาเร็วมาเร็ว
บอกบทตลอด
แต่งตัวให้เรียบร้อยก่อน
มาเร็วค่ะดีใจจังเลยเร็ว
ลุ่มล่ามเหลือ
เดี๋ยวว่า
เข้าค่ะเร็วเร็ว
เกิน
มันเร่งจัง
เร็วเร็ว
ขอบคุณนะครับ
ขอโทษทีนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ